บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
ครับ ครับผม
นะ ตอนนี้ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์กันตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนี้
อือฮึ
สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์และยืนยันตัวตนสำเร็จ
ครับ
ภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
อืม
ซึ่งกระทรวงการคลังเขาสรุปตัวเลขแล้วก็มีประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านคน
ครับ
ก็เริ่มใช้ หนึ่ง เมษายนนี้นะครับก็ใช้บัตรประชาชนของท่านเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็มีหลักๆเนี่ยมีห้ารายการ
อืม ครับ
นะครับหนึ่งก็คือวงเงินซื้อสินค้า
อือฮึ
สามร้อยบาท สองวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มหนึ่งร้อยบาทต่อรอบสามเดือน
ครับ
ก็คือเมษาพฤษภามิถุนาได้ส่วนลดรวมหนึ่งร้อยบาท
ครับ
สามคือวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารและเรือโดยสาร
อืม
เชื่อมโยงกันหมดเลยทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดได้วงเงินรวมคนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ครับ อืม
รถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขส
อืม
รถโดยสารเรือโดยสารที่ร่วมโครงการใช้ได้หมดกรุงเทพต่างจังหวัดได้รวมคนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อือฮึ ครับ อืม
คนต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์ก็ใช้สิทธิ์นี้ได้เช่นเดียวกันเชื่อมกันหมดเลยนะครับรายการที่สี่เป็นวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท
ครับ อื ม ครับ
หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับซึ่งก็ต้องไปลงทะเบียนที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่ของท่าน
อืม
นะครับหรือว่าเว็บไซต์ของการไฟฟ้าในพื้นที่
ครับ
นะครับและรายการที่ห้าวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่งก็ต้องไปลงทะเบียนที่สำนักงานประปาหรือเว็บไซต์ของการประปาในพื้นที่นะครับทั้งค่าไฟและค่าน้ำเนี่ยเมื่อท่านลงทะเบียนแล้วท่านต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด
อืม ครับ
ก็คือค่าไฟต้องไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท
อือฮึ
ถ้าใช้ไม่เกินบิลค่าไฟมาเป็นศูนย์เลย
อ
อย่างสมมติคุณอือฟได้สิทธิ์เนี่ยเดือนเมษายนบ้านคุณออฟใช้ไฟไปสามร้อยบาท
ม ครับ
ไม่เกินใช่ไหมบิลค่าไฟมาศูนย์เลยไม่ต้องจ่ายก่อนด้วย
อ๋อ
เขาถือว่าได้รับสิทธิ์เลยแต่ถ้าเกิดใช้เกิน
ครับ อะฮะ
ก็ต้องจ่ายเองทั้งหมดตามปกติ
อื
ถ้าเป็นค่าน้ำเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทอย่างสมมติค่าน้ำในเดือนเมษายนบ้านคุณออฟใช้ไปสามร้อยบาท
ม ครับ
ไม่เกินใช่ไหมได้ลดหนึ่งร้อยบาทก็จ่ายเพียงสองร้อยบาท
สองร้อยบาทอืม
ไม่ต้องไปสำรองเงินจ่ายเองทั้งหมดก่อน
เหมือนเหมือน เหมือน เหมือนที่ผ่านมา
อ่าอันนี้เขาจะตัดในระบบเลยก็ฝากไว้สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์
อืม อืม ครับ
และยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วภายใน ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
ก็เริ่มใช้ได้เลย หนึ่ง เมษายนนี้
บัตรประชาชนใบเดียว
ถูกต้องส่วน
ใช้ได้ทุกงาน
ส่วนท่านที่ผ่านเกณฑ์และยังไปยืนยันตัวตนไม่สำเร็จหรือยังไม่ได้ไปก็ยังสามารถไปยืนยันตัวตนได้ก็มีประมาณสองล้านคนนะครับก็ขอให้ไปยืนยันตัวตนที่กรุงไทยออมสินธกส
เออ เออ อืม อ้าว คุณต้น เดี๋ยวก่อน แล้วอย่างเงี้ย เขายืนยันสมมุติยืนยันเดือนเมษาไม่ผ่านอย่างเงี้ยเขาไปยืนยันผ่านเดือนเมษาพฤษภาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วสิทธิ์เดือนเมษาก็ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ย้อนหลังเฉพาะวงเงินซื้อของสามร้อยบาทเขาจะทบให้
อ๋อ
นะครับเขาจะทบให้ไม่ต้องห่วงนะก็ถ้ายังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จก็ไปยืนยันตัวตนหรือว่าถ้าไปยืนยันตัวตนแล้วเนี่ยอย่างสมมติวันนี้ไปยืนยันตัวตนพรุ่งนี้ต้องตรวจสอบด้วยว่ายืนยันตัวตนสำเร็จหรือไม่
อืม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  ครับ ฮะ อืม
ถ้าไม่สำเร็จอาจจะข้อมูลบัตรประชาชนมีความคลาดเคลื่อนหรือว่าใบหน้าอาจจะอ้วนขึ้นผอมลง
อ่า ครับ
ระบบไม่ผ่าน
อ่า
ท่านต้องไปที่อำเภอหรือว่าสำนักงานเขต
อืม ธนาคารได้ไหม
ไม่ได้ให้เจ้าที่เขาแก้ไขข้อมูลในเรื่องของบัตรประชาชนก่อนแล้วค่อยกลับมายืนยันตัวตนใหม่อีกรอบหนึ่งที่กรุงไทยออมสินหรือธกส
อ๋อ อ๋อ อ่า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  อืมแสดง
อันนี้ก็ฝากไว้
แสดงว่าถ้ามันมีเอ่อข้อขัดข้อง
ครับ
นะในเรื่องของบัตรเนี่ยคือไป
อะไรที่บัตรประชาชนคุณต้องไปที่อำเภอ
ไปที่อำเภอก่อน
หรือสำนักงานเขต
อ่า
แล้วค่อยกลับมาที่ธนาคารอีกรอบหนึ่ง
อืม
ทำการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะตอนนี้ก็ไปเริ่มใช้สิทธิ์เดือนพฤษภามิถุนาตามรอบต่อไปแต่ว่าก็จะได้
อืม
สิทธิ์ย้อนหลังช่วยเหลือในเรื่องของวงเงินซื้อของอย่างเดียวเดือนละสามร้อยบาทก็คูณไป
อืม
ได้สูงสุดไม่เกินสามเดือน
อืม แม่ก็ยังโอเคนะ
ก็ยังมีเวลา
อืม
ส่วนท่านที่ไม่ผ่าน
ครับ
ก็ยังสามารถไปยื่นอุทธรณ์ได้
อุทธรณ์อุทธรณ์
นะครับก็ไปติดต่อที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่นะไปยื่นอุทธรณ์และไปแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อย
ครับ อืม
ภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้จากนั้นเขาก็จะมีการประกาศผลการอุทธรณ์
ครับ
และท่านก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
อ่า
อันนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
ครับผม
ก็เริ่มใช้แล้วนะครับหนึ่งเมษายนนี้ครับ
อ่า